ก็ยังอยู่ที่แวดวงเกาหลีใต้กันอยู่นะคะมาดูเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวนั่นก็คืออิมซูองนั่นเองนะคะเมื่อวานเราก็ได้อัปเดตไปแล้วว่าเจ้าตัวนั้นได้มีการขับรถ
ครับ
นะคะแล้วก็ชนคนจนเสียชีวิตแต่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยเขามีการข้ามถนนโดยผิดกฎหมายผิดกฎจราจรนั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะซึงองก็ได้ออกมาขอโทษทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ครับ
ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าอิมซือองค่ะหรือที่แฟนๆมักเรียกว่าอิมซึลองนะคะสมาชิกหนุ่มแห่งวง 2AM ที่ตกเป็นข่าวขับรถชนคนข้ามถนนผิดกฎจราจรจนเสียชีวิตนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมแล้วนะคะส่วนรถที่ซือองนั้นขับก็คือเป็นรถ SUV คู่ใจค่ะโดยเหตุเกิดในเวลาประมาณ 5:50 น.ส่วนผู้ที่ถูกรถที่ซึงองนั้นขับชนนะคะได้ถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันการเพราะว่าเสียชีวิตก่อนค่ะ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับได้มีการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ครับว่าซือองเนี่ยเมาแล้วขับหรือเปล่าซึ่งผลปรากฏว่าเขาไม่ได้เมาแล้วขับนะครับแล้วก็ไม่พบสารเสพติดใดๆในร่างกายด้วยส่วนล่าสุดเขาก็ตอนนี้เนี่ยยังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ก็ได้ขอโทษไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วโดยทางเอเจนซี่ของซือองเผยว่าเรารู้ดีว่าครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตนั้นเจ็บปวดมากแค่ไหนซึ่งซือองเองนะครับก็ได้ขอให้ทางครอบครัวให้อภัยกับตัวเขาด้วย โดยเขาได้ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตและขอให้ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วไปสู่สุคติด้วยครับ
เหล่าชาวเน็ตและแฟนๆของซือองนะคะต่างก็เป็นห่วงสุขภาพจิตของเขาในขณะนี้ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นความผิดของซือองเลยโดยหลายคนก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะคะซือองเป็นเหยื่อด้วยซ้ำเนื่องจากผู้ที่เสียชีวิตจู่ๆเนี่ยก็กระโดดลงมาบนถนนซึ่งเป็นการทำผิดกฎจราจรอย่างเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็มีการวิ่งตัดหน้ารถของซือองด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งแต่กลับกลายเป็นว่าซือองต้องรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไปตลอดชีวิตค่ะ